สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงอหนึ่งเคนะครับงาน แก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะฮะ Toyota Vigo เครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะครับ คันนี้สตาร์ทไม่ติด นะครับ ยกสไลด์มานะคันนี้นะ เอฟ ซี บอกว่าเครื่องหมุนแต่รถไม่ติดนะเบื้องต้นเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้น <laughs> หรือดูแล้วนะเราแกะ ทำการวิเคราะห์ก่อนนะครับก่อนจะ ทำการซ่อมนะครับเบื้องต้นจะสตาร์ทให้ดูก่อนเนาะ อันนี้นะฮะสตาร์ทไม่ติด นะ พอสตาร์ทไม่ติดปุ๊บทีมงาน เรา ทำการ เช็คโค้ดนะครับ เช็คโค้ดเจอโค้ดอะไร เราเครื่องสแกนมาดู ยกมาเมื่อวันอาทิตย์คือเมื่อเมื่อวานนี้นะวันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบแล้วเดือน กันยาแล้วนะครับ มาดูนะโค้ดที่ตกค้างในคันนี้นะครับ เกี่ยวกับ ปั๊มหมดเลยนะครับ เนี่ย อุณหภูมิปั๊มสายไฟปั๊มนะครับ ปั๊ม ไม่มีแรงดันนะครับ คันนี้ เบื้องต้นนะฮะ เราจะเปลี่ยน เอส ซี วี valve ดูก่อนเนาะเผื่อมัน เผื่อมันติดนะ ถ้ามันไม่ติดก็ค่อยถอดปั๊มแล้วกันนะครับก็ตัว ปรับแรงดันสร้างแรงดันนะอยู่กับปั๊มหมดนะครับก็คือ เอส ซี valve ก็มีส่วนนะครับ แรงดันเกินเขาก็จะ ปรับระดับให้มันแรงดันได้นะฮะ ตัวควบคุมแรงดันนะคือกล่าวง่ายๆคือตัวควบคุมแรงดันคือ เอส ซี วี valve นะครับ ก็ ดูส่องดู เอส ซี valve ก่อน อ๋อเป็นตัวสั้นนี่ ลองก่อนเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาเปลี่ยน เอส ซี valve ดูก่อนนะครับผม ตัวใหม่ใส่ไปแล้วนะตัวนี้ตัวเดิมเขาเป็นตัวสั้นนะครับ เราใส่ตัวใหม่ตัวยาวเข้าไปแล้ว ด้านล่างนู่นนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูว่าจะติดไหมนะครับตอนนี้ ปั๊มสร้างแรงดันไม่ได้นะ ขึ้นแรงดันต่ำนะ แล้วก็มีทั้งโค้ด ศูนย์ศูนย์เก้าสามก็มีนะครับโค้ดอุณหภูมิปั๊มก็มีนะฮะ ปัญหาคันนี้จะถูกแก้ไข เบื้องต้นนะฮะในการเปลี่ยน เอส ซี valve ดูก่อนนะครับ ถ้าติดนะฮะก็ประกอบส่งงานเลยนะครับ เมื่อวานมาทีมงานเรานะครับหรือ อ่า <laughs> แผงแผงครอบนะฮะชุดสายพาน timing ออกมาดูนะกลัวสายพาน timing ขาดนะครับ สรุป timing ไม่ขาดนะ เอาทดสอบ จริงๆแล้ว ไม่มีวี่แวว โอเครู้เรื่องไม่ติดไม่ติดคราวนี้สรุปนะครับเดี๋ยวเรา เนี่ยดู เอส ซี เราใส่ไปตัวใหม่ใช้ไม่ได้นะครับ ที่ว่าเปิดเบิกเบิกศูนย์นะ แต่ว่าไม่ติดนะครับก็แสดงว่าคันนี้เป็นที่ปั๊มนะครับ จริงๆต้องดูค่าสนด้วยนะสตาร์ทปุ๊บมันจะมีค่าสนบอกเรานะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับ ให้ทีมงานถอดปั๊มมานะครับ ทำการซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับสำหรับคันนี้ครับ จบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ทีมงานบอก เวลาสตาร์ทถอดแป๊บน้ำมันไม่ออกนะครับ ก็สังเกตง่ายๆเราแค่อยากลอง เอส ซี วา ดูเฉยๆจริงๆถอดปลั๊กดูนะ หรือว่า หาไฟมาแหย่จี้ดูนะครับ เพื่อนช่างอาจจะมีเครื่องมือนะ นั้นก็สามารถทำเองได้นะครับ จี้ดูนะแท็บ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 เหมือนกันต่อสายไฟมาสองเส้น ลองจี้ที่ขั้วแบตดูครับ จี้ปล่อยจี้ปล่อยนะฮะ ก็คันนี้เดี๋ยวเราทำปั๊มดีกว่านะครับ ชัดเจนกว่า แรงดันสร้างไม่ได้แล้วก็ติดโค้ด เยอะเลยนะครับ ทั้งอุณหภูมิปั๊มนะฮะทั้งแรงดันปั๊มนะครับ มีหมดเลยนะครับเกี่ยวกับปั๊มหมดเลยนะครับ นะ คันนี้เรา มีปั๊มไปแล้วนะ ดีโก้ Vigo ดีแบ็กนะครับ Vigo ดีแบ็ก ปั๊มที่เป็นดินโซ่นะครับส่วนมากเราจะซ่อมเก็บไว้เรียบร้อยนะก็ เปลี่ยนชุดซ่อมข้างในนะทำเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะ ส่วนปั๊มเก่านะครับ ก็จะตี turn นะครับก็คือเก็บปั๊มลูกเดิมเก็บไว้นะครับเพราะว่าอะไหล่มันเริ่มหายากนะทุกวันนี้นะครับก็ต้อง ทำเก็บไว้แล้วแลกเปลี่ยนให้กับ เอฟ ซี ของเรานะรถก็จะไวด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนปั๊มเสร็จเดี๋ยวให้ทีมงานเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ไปดูชุดสายพาน timing นี่ยังใหม่อยู่นะสายพานยังใหม่อยู่เลยมีตาโตโยต้ายังแจ่มๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ เอฟ ซี บอกแจ้งแจ้งมาวิ่งได้แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองเนาะ ยังวิ่งไม่เยอะ นะครับ รถจอดก็ใช่ว่าจะดีนะครับต้องวิ่งด้วยนะครับขับเยอะๆหน่อยรถอ่ะ จอดมากไม่ดี นะ โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเรารื้อถอดประกอบก่อนครับผม อ้าวออกมาแล้ว ปั๊มลูกเดิมเขาคือตัวนี้นะครับผม ปั๊มที่ทำไว้ตรงนี้นะฮะเวลาถอดปั๊มก็ หนึ่งเลยนะตั้ง mark ให้มันตรงนะครับ mark timing นะ mark ราวลิ้นให้ตรง mark เครื่อง ตรงอยู่แล้วนะด้านล่างนู้นนะมันจะมีตำแหน่ง mark บอกอยู่นะครับ ปากกา mark ไว้เลยนะถ้าบางท่านมองไม่เห็นนะครับ ปั๊มก็จะถอดออกมาประมาณนี้นะ เสร็จก็จะใส่ปั๊มลูกที่เราทำไปแล้วเข้าไปนะคือลูกนี้นะครับ มีลิ่มด้วยระวังให้ดี ลิ่มไม่อยู่นะครับ <laughs> เป็นปัญหานะครับ สตาร์ทไม่ติด <laughs> ติดได้อาจจะเดินสะดวกเอ้ยไม่สะดวก แล้วก็โดดข้ามร่องได้นะครับ แล้วก็จุดรั่วอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับน้ำมัน ดีเซลนะฮะ เข้าเครื่องยนต์หรือว่าลงอ่างที่เรา เจอกันบ่อยๆก็คือซีล นี่แหละซีลตรงเนี้ยนะหน้าปั๊มเนี่ยตัวเนี้ย เวลาทำการซ่อมนะครับแนะนำนะฮะเพื่อนช่างนะครับเปลี่ยนทุกครั้ง <laughs> บางท่านไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ เกิดปัญหาครับ หรือแต่ลูกสูบออกมาทำนะ ระวังให้ดีเครื่องยนต์พังมีนะครับน้ำมัน ดีเซลลงอ่างบางท่านบางลูกบางบางคนไม่สังเกตนะครับก็คือว่าการที่ดีเซลลงอ่างเนี่ย น้ำมันมันจะลงไปในแท้งนะพอดูดขึ้นไปปุ๊บก็จะไปเผาไหม้เนาะ ผ่านพวก เนี่ยควันเกิดควันขาวนะมันทะลักเข้าไป ในหัวลูกสูบนะ เกิดควันขาว เผาไหม้ไม่หมดนะครับ เครื่องยนต์อาจพังได้นะครับรู้ตัวก่อนก็รอดไปนะบางท่าน ไม่รู้ตัวขับไปเนี่ยเครื่องพังนะฮะ เจอแล้วครับผมเคยเจอมาหมดทุกอาการแล้วครับ ก้านคงก้านคดลูกสูบ ตรงลูกสูบแตกเคยเจอมาหมดทุก อาการแล้วนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นในรถ อ่าซิ่ง <laughs> รถบ้านๆไม่ค่อยเจอหรอกนะฮะเพราะว่าแรงดันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ เมื่อกี้ก็โทรไปแจ้งกับ เอฟ ซี ของเราแล้วนะคือ เปลี่ยนปั๊มลูกหนึ่งแล้วก็แนะนำเปลี่ยน เอส ซี Valve ไปด้วยนะเพราะว่า เอส ซี Valve ของเขามันเป็น ตัวสั้นนะฮะ ทำเสร็จก็ต้อง supply ปั๊มหรือว่า learning ปั๊มนะครับ ไปต่อนะคราวนี้ ก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆงานเสร็จแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนปั๊มนะครับปั๊มลูกนี้ ลูกเดิมเขาเนี่ย มันสร้างแรงดันไม่ได้นะครับ มีปัญหานะฮะเปลี่ยน เอส ซี Valve ตัวใหม่เข้าไปก็ไม่ติดนะครับ เอส ซี Valve ตัวเก่าเอามาดูอยู่ตรงนู้น นี่ ก็เป็นตัวนี้แต่ เอส ซี Valve ของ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  เอฟ ซี เราไม่ไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าด้วยอายุรถ นะแล้วก็ อ่ามันเป็น part เก่าด้วยนะ part อะไรคือ part เก่านะยังไม่ได้ยังไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลส่วนมากผมจะแนะนำให้ เอฟ ซี ของเราเปลี่ยนนะฮะถ้าเป็นตัวสั้นมานะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวยาวนะฮะมันจะยืดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็เสถียรกว่านะครับ ทีนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะ ไอตัวนี้ ยังไม่ประกบเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะเผื่ออุบัติเหตุนะฮะลองวิ่งดูก่อนมันมีรั่วมีซึมไหมนะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหา อ่ะ ทีมงาน ทดสอบ เฮ้ยโอ้โหมันติดง่ายวะ อ่าช่องแรกมันจะเคก พอเคกปุ๊บ เราจะเงียบลงนะครับ
เนี่ยปั๊มเลยดำดินนั่น
มา
ปั๊มเลยดำดินของแข็งตรงที่มันอยู่
เห็นไหม อ่าทีมงาน ปั๊มลูกนี้นะฮะแรกทำไว้นะครับแรกทำไว้นะครับ เพื่อ เปลี่ยนอะไรด้านในนะพวกลูกสูบนะครับ อ่าพวกโอลิงนะฮะ ซีล ตัวนี้นะไม่ใช่ทำทำเราเปลี่ยนให้ทุกครั้งเป็นมันเป็นชุดซ่อมของเขามาเลยนะครับ จบแน่นอนไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องรั่วซึมนะฮะ อ่าคันนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่สตาร์ทติดเสร็จแล้วเราจะ run ให้อุณหภูมิได้นะพออุณหภูมิเครื่องยนต์ได้นะครับ เอ่อ ก็จะทำการ supply ปั๊ม running ปั๊มนะฮะแล้วออกไปวิ่งนะครับวิ่งดูนะมันมีไฟเด้งไฟโชว์ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ แจ้ง เอฟ ซี มารับได้เลยนะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะฮะก็คือยกสไลด์มานะอย่าลืมนะครับ คันนี้ยกสไลด์มาติดแล้วนะครับผม เอา Vigo เพิ่มเติมนิดนึงนะเอาทำไมเปิดฝาวาล์ว <laughs> คันนี้ ระหว่างที่ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ฝาวาล์วด้านหลังตรงนี้นะฮะ แตกนะครับก็คือว่าสตาร์ทไปน้ำมันไหลโจ๊กล้นหลังเลยครับ นี่เห็นไหมรอย คันนี้ต้องเปลี่ยนฝาวาล์วหนึ่งตัวนะครับ ก็จบเลยนะ เปลี่ยนฝาวาล์วเดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบแล้วกันดีนะครับที่มันรั่วกับเรานะถ้าไปรั่วที่อื่นเดี๋ยว เป็นปัญหาอีกนะครับ ก็เพิ่มเติมฝาวาล์วหนึ่งอันนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย อ่ะ รายงานนะครับสำหรับ Toyota Vigo นะฮะที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี รับไปแล้วนะครับคันนี้ ปัญหาคือปั๊ม สร้างแรงดันไม่ได้นะทำให้ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เบื้องต้น เอฟ ซี โทรมาสอบถามนะครับว่าสามารถแก้ไขเบื้องต้นได้ไหมนะเราก็ แนะนำวิธีไปนะฮะสรุปก็ไม่ติดนะฮะ ก็เลยยกสไลด์มาทั้งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ แก้ไขให้นะตรวจเช็คเบื้องต้นนะฮะตั้งแต่ เอส วี Valve นะชุดสายพาน timing นะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เจอนะครับเปลี่ยน เอส วี Valve ตัวใหม่เข้าไปก็ไม่ติดนะฮะสร้างแรงดันไม่ได้เหมือนเดิม ทำปั๊มใหม่ ประกอบเข้าไปสตาร์ทติดตึ้งเลยนะครับ พอ run ไว้สักพักแล้วคราวนี้มี น้ำมันเครื่องนะครับรั่วซึมออกมาด้านหลังเครื่องยนต์นะคือน่าจะมีการรื้อมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้ น้ำมันเครื่องไหลออกจาก ฝาวาล์วนะฮะ ฝาวาล์วฝาครอบวาล์วเนี่ยมันแตกนะครับเป็นพลาสติกนะ อันนี้ส่วนมากก็จะกรอบ นะหมดอายุการใช้งานนะครับแต่คันนี้ เอฟ ซี แจ้งว่าใช้ รถคันนี้ใช้ไม่ถึงแสนนะฮะ ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ รถจอดก็พังได้นะครับใช้งานเยอะ ก็ดีนะฮะแต่ส่วนมากรถจอดจะพังไวกว่านะฮะอายุงานมันก็จะสั้นกว่า นะครับ ก็คันนี้ เอฟ ซี รับไปแล้วนะฮะจบเรียบร้อย ส่งงาน เรียบร้อยนะครับ บอกกล่าวเล่าเรื่องนะฮะชอบ ก็อย่า ช่วยนะฮะกดกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะฮะ อีกหนึ่งช่องทางนะที่สามารถติดตามเราได้นะครับ คลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ